วันนี้เราจะมาทำเมนูต้มจืดขาหมูคากิกันค่ะ เราต้มน้ำไว้แล้ว น้ำนี่เราใส่ไว้สองลิตร แล้วก็คากิหมูแปดร้อยกรัม ถั่วลิสงแช่น้ำสามร้อยกรัม มะละกอใกล้สุกนี้ประมาณนี้นะคะ วันนี้เราจะมาทำอาหารคนจีนนะคะ สูตรนี้ได้มาจากแม่สามีค่ะ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ขาหมูคากิลงไป อ่า ใส่ขาหมูลงไปแล้วนะ เราก็ทำการต้ม ต้มนี้จะต้มนานหน่อยอะจนฝาหนังหมูนี่จะยุ่ย จะเปื่อยยุ่ย อบไว้ คากิหมูเปื่อยแล้วค่ะ สองชั่วโมงนิดๆ ต่อไปก็ถั่วลิสงแช่ใส่เข้าไป ตั้งให้เดือด รอให้ถั่วลิสงสุก ถั่วลิสงสุกแล้ว เอามะละกอใส่ลงไป มะละกอสุกแล้ว มะละกอจะสุกง่าย เพราะว่าเป็นมะละกอที่ว่าใกล้ที่จะสุก ใส่เกลือป่นสองช้อนโต๊ะ ปรุงรสตามอัธยาศัยค่ะ ต้มจืดคากิหมู อาหารจีน ได้สูตรมาจากแม่สามี รสชาติไม่ต้องปรุงอะไรมากเลย น้ำจะหวาน เพราะว่าถั่วลิสงและมะละกอสุก น้ำจะหวาน ขาคากิจะยุ่ย หนังยุ่ย ช้อนตักทานได้เลยค่ะ เสร็จแล้ว น่าทานไหมคะ อาหารคนจีนต้นตำรับเลยค่ะ